สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาแล้ว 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 ดู ดู ดูครับ จะไปทำงาน ฝนตกตั้งแต่ตี 4 แล้วพี่น้อง ดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านนะครับ ตั้งแต่ตี 4 นะครับ มันจะมาตกหนักช่วงตี 4 ช่วงหัววันนะครับ ผมไปเตะฟุตบอลยังเปาะแปะเปาะแปะ ไม่เปียกไม่อะไรนะครับ ดู ดู ดูครับ น้ำเต็มเลย ดูหญ้าเขียวเลยครับ ก็ตื่นเช้ามา โอ้ ก็ว่าจะออกทำงานนะครับ ไปทำงานยังออกไม่ได้ ตรงหน้าบ้านนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีละ นี่ก็เริ่มค่อยๆ ซาซา ขนาดซาซานะครับเนี่ย ดูเม็ดฝน เม็ดฝนนะครับ ซาซานะครับเนี่ย กำลังชวนกันไปหาเห็ด โอ้ย อยากไปเด้ ไปทำงาน ฝนตกแบบนี้นี่ รับรองเลยนะครับ ตรึม ไปถ่ายคอนเทนต์ดีๆ ให้ FC ได้ดูนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ แบบชาวบ้าน ชาวบ้านทางภาคอีสานนะครับ นี่ โอ้ น้ำก็จะไหลลงมานะครับ จากนู้นเลย จากบ้านกำนันนะครับ ไหลลงมาจากนู่นก็มาเนี่ย สงสัยมันจะระบายไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลย น้ำก็เลย ถ้ายังตกอีกประมาณไม่ถึงเที่ยงนะครับ ท่วมบ้านผมแน่ครับ บ้านผมก็ไม่ต่ำไม่สูงนะครับ แต่ว่าตรงคลองนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งนู้นก็ตรงถังขยะนั่นนะครับ ก็จะสูงกว่าบ้านผม ก็เลยน้ำก็เลยระบายไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โอ้ ไปหาเห็ดนะครับ นั่นๆๆ รถไปหาเห็ดนะครับ นั่งหลังนะ มาจากนครพนม เพราะว่าป้ายทะเบียนนครพนม อย่างนี้มันจะ น้ำจะ เริ่มแรงมาอีกแล้ว เริ่มแรงมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็จะหา เราจะลองไปดูว่าข้างหลังมันเป็นยังไงนะครับ จะไปดูไม้ เอาไม้ไปแยงดูนะครับ จะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะไปหาตัดไม้นะครับ ไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้นะครับ โอ้ ต้นไม้พญาใหญ่แย้นะครับ ได้น้ำฝนได้อะไรก็ปกติก็รดอยู่แล้วนะครับ ดูต้นนี้นะครับ สูงปี๊ดเลยครับ นู่นนู่นนู่น ราวๆ เกือบ 3 เมตรแล้วนะครับ ดูนะครับ ฝน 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 บรรยากาศชุ่มชื้นนะครับ ฝนกำลังตกแรงขึ้น แรงขึ้นอีกแล้ว ผมว่าอีกไม่เกินชั่วโมงนะครับ น้ำท่วมแน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะหาไม้มาแยงๆดูนะครับ ทะลุดู ให้มันรูมันใหญ่แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับ บ้านป้านะครับ นี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วครับ สกลนครนะครับ ฝนก็ตก ตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ พอมาตี 5 โอ้ย ตี 4 ตี 5 เสียงแรงมาก ก็มารายงาน FC นะครับ สกลนครวันนี้คงทำงานไม่ได้ ออกไปก็ทำงานไม่ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel สวัสดีครับ นี่ โอ้ เสียงฟ้าฮ้อง นี่หลังจากฝนตกนะครับ นี่ก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ คงทั้งวันแน่นอนเลยนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ เอาไม้นั้นออก เรามาเปิดตรงหน้านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าท่อมันตันนะครับ ท่อตัน น้ำก็จะไหลลงนู้นนะครับ ตรงนั้นก็เปิดแล้วนะครับ ตรงหน้าบ้านคุณป้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมันแห้ง เดี๋ยวจะทำการตัดต้นบอนต้นอะไรออกนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ